สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมเชษฐ ช.ทุ่งทอง เชียงใหม่ครับ เช้าวันนี้เช้าวันเสาร์ที่ 6 นะครับ เมษายน 2567 ตอนนี้อยู่ที่ตลาดวัวทุ่งฟ้าบดแล้วครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับว่าอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงครับ มาเปิดตัวครับผม ครับ สาวครับผม สาวน้อยนะครับผม บราห์มันลูกผสมนะครับ บราห์มันแดงลูกผสมสาวน้อยนะครับ นี่ครับ เครื่องดำครับ ท้ายสูงประมาณเมตร 30 แล้วนะครับ นี่ครับ บราห์มันแดงงามๆ ครับ สาวน้อยนะครับผม ติดกระทบ ตัวใดพ่อตัวนี้
35,000
35,000 ตัวนี้ลูกตัวใดพ่อ CY133
ลูก CY133
CY133 ตัวนี้นะครับผม สาวน้อยนะครับผม อายุก็ได้สักประมาณสักขวบนี้เนาะ
ครับ
สักขวบนี้ครับผม 30 ไป
35,000
35,000 ครับ ราคาต่อรองได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ได้ ได้
นะครับ งามๆ พี่น้องครับ สำหรับไผหางัวเลี้ยง งัวบราห์มันลูกผสมงามๆ ครับ มาตัวแรก นี่ตัวสองครับ สาวพร้อมผสม สาวพร้อมผสมนะครับผม ลูกกระทบครับ ท้าย 140 นิดๆ ครับ เริ่มจะแจแล้วครับ มีน้ำออกมาแล้วครับผมนี่ เริ่มจะแจแล้วครับผม พร้อมผสม ตัวนี้เครื่องแดง อันนี้ครับ สูง ติดหูหน่อย เท่าไหร่พ่อตัวนี้
นี่ราคาเดียวกันนะ
ราคาเดียวกันครับ 35,000 ครับผม 35 ฮ้องอยู่ครับ ราคาต่อรองได้นี่นะครับ สองตัวนี้พ่อวันนี้ สองตัวนี้นะครับ วันนี้ นี่เจ้าของวัวครับ ผสมเขาครับผม พี่น้องสนใจครับ โทรมา มาต่อรองเอาครับ มาผ่อตัวครับ ขอบคุณครับพ่อ มันๆ ครับ เอาขยับมานี่ครับ อันนี้ก็สาวน้อยนะครับผม บราห์มันลูกผสม เท่าไหร่แม่น้อยเนี่ย ฮะ 14 14 นะครับ 14,000 นะครับ ราคาฮ้องอยู่ครับผมนี่ บราห์มันลูกผสมครับ ผสมเมือง บราห์มันลูกผสมธรรมดาเนี่ยครับผม หมื่น ชุดนี้เหรอ ฮะ ตัวเนี้ย 58 ตัวนี้งัวผู้ 58 นะครับ แม่เนี้ย อ๋อ คนละเจ้ากันนะครับผม คู่นี้นะครับผม ตัวน้อยนี่กับตัวนี้นะครับผม ของป๋าน้อยเขานะครับ ผมจะใส่เบอร์ป๋าน้อยไว้นะครับผม ไอ้น้อยเขาครับผม พี่น้องเปิงใจครับ สนใจก็โทรมาเนอะ นี่ 58 กับ 14,000 ครับผมนี่ ไอ้น้อยครับผม ไป ขยับไปต่อครับ ขยับมานี่ครับ ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์ขายหรือยังเนี่ย อันตัวน้อยนี่เท่าไหร่ ฮะ 12,000 ฮะ 12 12 ครับผม นี่ครับ แม่น้อยนี่ 12 ครับ 12,000 ต่อคลิปไปเลย แม่นี้เหรอ แม่นี้ 18 สองตัวนี้เหรอ ไม่ใช่สองตัวเนี่ย หัวสองตัวนี้นะครับผม 12 กับ 18 ครับ นี่นะครับ มีเชือกขาวลำพูนนะครับ แม่นี้ สนใจครับ มีเจ้าของมาครับผม ลุงพันธุ์ครับ สองตัวนี้ของลุงพันธุ์นะครับ พี่น้องสนใจโทรมาครับผม ขอบคุณครับ มานานครับ บรรยากาศครับ นี่นะขยับมากลาง เนี่ย มาประทานขายหมดแล้วครับว่า มาขายครับขายหมดแล้ว เน็ตแต่ฝีมือดี
นี่
น่ะ หวานเจี๊ยบพอดแล้วโอ้โหขนาดเลย
35,000 แล้ว45,000
ขยับเข้ามาทางกลางเนี่ยครับบามั่นคู่นี้ครับ อ๋อพี่น้องครับเนี่ยเป็นตะเลียงครับเอาคู่นี้35คู่นี้นะครับ35ตกตัว 17,000 ปลาย 18,000 ครับ 17,000 18,000ตกตัว35ครับ สาวครับบามั่นท้ายเม็ด30มีครับ นี่ครับ ตกตัว หมื่นปลายครับเนี่ย35,000ครับคู่นี้ คู่แรกครับคู่นี้เท่าไหร่ครับ40,000คู่นี้45,000ครับคู่นี้ใหญ่มากนะครับผม คู่นี้นะครับ45,000ครับ เนี่ย เม็ด40ครับท้ายพร้อมผสมนะครับ พร้อมผสมเนี่ย พร้อมผสมครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับผม พร้อมผสม 45,000 สี่ตัวนี้ครับ นี่ครับวันนี้มา ไป หัวน้อยเนี่ย 8,500นี่นะครับ 8,500นี่ครับ นี่ ชุดนี้นะครับผม ของป๋าครับของป๋าเจนนะครับผมนี่เจ้าของงัวพี่น้องสนใจครับโทรมาดูตัวมาติดต่อครับผมมาต่อรองขอบคุณครับป๋ามันๆครับ
มีอยู่4 ตัว หนึ่ง
ชุดนี้ก็แม่นนะครับ15นี่ครับ 15,000นะครับตัวนี้นะครับของป๋าเจนเขานะครับมีอยู่4ตัวนะครับนี่ แล้วก็แม่ดำโบดนะครับผม เนี่ยแม่มุกเนี่ยครับแม่บดบดเนี่ยครับผม นี่อันนี้ก็15,000นะครับแม่นี้ แม่เปียวนะครับผม แม่แดงกับแม่ขาวนั่นก็แม่นนะครับผมเนี่ย แม่แดงกับแม่ขาวนะครับผมนี่ก็แม่นนะครับผม นี่15,000แดงกับขาวนั่นก็แม่นนะครับ4ตัวครับ15,000ของปลาเจียดเท่านี้นะครับผมขอบคุณครับผม ขยับมานี่ครับผม ชาโลเล่
ครับผม
ใหญ่ๆคู่นี้จะได้ครับ
32ครับ
32 32ครับตัวปูนะครับลูกตัวปูนะครับผมนี่
แม่ท้องได้4 เดือน
แม่มานได้4 เดือนครับผม สูงเม็ด40บวกครับผมท้ายเม็ด45ได้อยู่ ท้องอย่างก็
ชุกกะหลุย
ชูก้าลุย นี่ครับ บีบนะครับได้4 เดือนไปเงิน40ไป อันเท่าไหร่ก็
32,000
32นะครับผมราคาเนี่ยลูกกินนมอยู่อันนี้เหรอ โอ้แม่เท่านี้เหรอเท่าไหร่นี่24เกลืองครับ
เนื้อได้
เนื้อครับ เพิ่นก็จะอายุนักแล้วครับผมนี่24 เกิง
ได้ 11 ลูก
ก็11 ลูกครับผมกำลังได้11 ลูกเพิ่นว่า
กำลังได้ 11 ลูก
ว่าเนาะ สาวปลายนะครับชุดนี้นะครับนี่เจ้าของวัว ป่าบุญธรรมเอาครับพี่น้องเปิงใจโทรมาครับใส่เบอร์โทรไปเถอะขอบคุณครับมันมานะ ครับ ครับเอาหน้าขาวนะครับผมโอ้เนาะ พอแม่นี้นะครับผม
แล้วเขาเลี้ยงเขาก็จะ
เนี่ยแม่นี้นะครับ
เอาหมอ
มาพอชุดนี้ครับไอ้น้อยนี่ถูกปูถูกแม่ กู้ไม่ลูกครับ ปู้ครับผม ลูกน้อยครับตัวปู้ครับ
ปะน้อย
นี่ครับผม ชาโลเล่ ใหญ่ตัวใดครับชุดนี้27 เกืองครับลูกปูนะครับแม่ตัวใหญ่ๆครับ27 เกือง
ถ้าลูกมัน4,000
ถ้าลูกมัน4,000ครับ เนี่ย
ดวนเนอร์ดวนเนอร์
27 เกืองกู้เดียวนี่เหรอ กู้เดียวนะครับนี่ อันนี้ปู้นี้ตัวใดครับ
ผู้23
ปู้นี้23ครับนี่ลักษณะนี้นะครับ สูงเมตร 40ไป 23นี่เจ้าของวัวอ่ะป่านงเอานะครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมาครับใส่เบอร์ไปเถอะ ขอบคุณครับมันมานะครับผมนี่นะครับคู่นี้
80
สาวโบดน้อยครับ มาโบดน้อยนี่ครับผม 13,500ตัวแรกนะครับสาวน้อยสาวโบดน้อย กี่ตัวครับป๋า ตัวเดียวนี่เหรอ หมูนี้มันมางามครับป๋าว่าหมูนี้มันมางามจะอีบบางงามนี่ตัวใดครับ
17
17ครับอันนี้เหรอ
16
16กับ17ครับลักษณะนี้ นี่ อันมางามครับป๋าว่า อันนี้ครับนี่ครับ ของป่าเฮานะครับป่าสาเขาครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะผมใส่เบอร์ไปเถอะ มันครับผมครับ นี่ครับผม สาวน้อยนะครับ16เกืองห้องอยู่
ลดได้เรื่อย
ต่อรองได้เรื่อยๆครับ16เกืองห้องอยู่ครับผม เนี่ยพี่น้องสนใจครับเปิงใจครับอย่างนี้มาต่อรองครับเจ้าของวัวนี่ เสเจครับผมพี่น้องเปิงใจโทรมาเนอะขอบคุณครับเอามัน นะครับบรรยากาศวันนี้ครับผม
ๆห้องอยู่นะ
ชุดนี้ครับ
ห้องอยู่ ครับ
นี่ครับปูน้อยนี่ครับผม ปูน้อยนี่ครับ สัก4 เดือนเนี่ยครับผม 4-5 เดือนมาเกิดนี้ครับตัวเดียวเนี่ยตัวเดียวนี่ครับ
นี่ไม่ซื้อนี่ตัว
แม่ซื้อนี่ตัวใดเนี่ย
14 เกิน
ตัวใดก็ตัวนี้
ตัวนี้นะ10,000 เดียว
ตัวนี้10,000 เดียวนี่ตัวนี้10,000 เดียวนี่ตัวนี้นะครับ
แม่ไปละ
10,000 เดียวแม่อันไปแล้วครับผม10,000 เดียวครับ4 เดือนนี่นะ เดือนนะตัวนี้
14 เกิน14 เกิน
อันนี้14 เกินครับผมสาวน้อย สาวครับ
ไม่รู้เป็นปูเลย
14 เกิน ไหนกูไม่รู้กูไหน คู่นี้กะ
ครับ
14 เกิ้งนะครับผมนี่ นี่เนอะ14 เกิ้งว่าสาวน้อยอยู่ มากู้ไม่ลูกนี้ เท่าไหร่เนี่ย
สาวเดียว
กู้ไม่ลูกนี้สาวเดียวครับ 20,000 ครับพี่น้องครับ แม่เม็ด 40 อยู่ ครับ แม่เม็ด 40 อยู่ นี่นะครับผม สาวเดียว อันนี้เจ้าของวัว ไอ้ขาวครับ เบอร์โทร
093
093
783
783
1249
1249 ครับ พี่น้องสนใจโทรมาครับผม ขอบคุณครับ มันๆ ครับ ขยับมานี่ครับผม
ท้องได้ 6 เดือน
บราห์มัน สาว 6 เดือน ท้องแรก 6 เดือนครับ สูง 150 นะครับ ท้าย
เป็นลูกอันนี้
ลูกฮุตตันครับผม ฮุตตัน 999/1 ครับ ลูกฮุตตัน เอา มัน 6 เดือนครับ ก็หนา บราห์มันครับ สูงใหญ่ กระดูกดี เอาไข่มักจะอี้ครับผม เท่าไหร่ครับพ่อ
40,000 ปลายหน่อย
40,000 ปลายน้อย ปลายเท่าไหร่อ่ะ ห้อง 43 ห้องอยู่เนาะ
เออ ห้องอยู่
ครับผม ห้องอยู่ครับ ท้ายเม็ด 50 นะครับ หนาใหญ่ บราห์มันนะครับ อ๋อ
นี่งามครับ
กี่ตัวนี่ ตัวเดียวเนี่ย ตัวเดียวเนี่ยครับ นี่เจ้าของวัวครับผม ก็ขำเอาครับ พี่น้องสนใจโทรมาเนอะ ใส่เบอร์ไปเถอะ ขอบคุณครับ มันมานะครับผม
เอาปูให้มันคู่ก็ได้
เอาไหน
ปูน้อย
ปูน้อยอะ มีปูน้อยนี่เห็นตัว นี่ เอาปูน้อยนี่เท่าไหร่ เจ้าปลายครับผม ห้องอยู่ครับ 27 พี่น้องสนใจก็โทรมาต่อรองเอาครับผม มันมานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม อ้าว มาบอกนี่ครับ ตัวน้อยนี่ครับ เป็นสาวน้อย ตัวเดียวนี่เท่าไหร่นี่ 10,500 ครับ ตัวเดียวนี่เนาะ วันนี้ขายเนาะครับผม นี่เจ้าของวัวครับผม เสี่ยจิ๊บครับ สนใจก็โทรมาเนอะ ใส่เบอร์ไว้ให้ ขอบคุณครับ มันๆ ขยับมาฝั่งนี้ครับผม สามตัวนี้เนี่ย 35,000 ครับ หนึ่งตัวครับผม สองตัวนี้ครับ สามตัวนี้ เอา ราคาฮ้องอยู่ครับ สามตัว 35,000 ครับ ตกตัวละหมื่น ประมาณ 12,000 นี่ต่อรองได้ ราคาฮ้องอยู่ต่อรองได้ นี่ เนี่ย ชุดนี้นะครับผม สามตัวนี้เจ้าของวัวนี่ครับ พ่อทำเอาครับผม พี่น้องสนใจครับ ทำนี่โทรมาเนอะ ผมใส่เบอร์ไว้ให้มาต่อรองครับผม มาเหมาไปเลี้ยง ขอบคุณครับ มันๆ ครับ มาผ่อกู้แม่ลูกกู้นี้ครับ แม่เล่ลูกบีบเนาะ
ลูกบีบ
แม่เล่ลูกบีบครับผม ลูกตัวแม่ครับ บีบมาเตอร์ เท่าไหร่
27,000
27,000 ครับ ราคา 27,000 ฮ้องอยู่ อันนี้ของใคร
อ๋อ เพียง
27,000 นะครับ แม่เล่ลูกบีบครับ แม่เล่ลูกใหญ่ๆ นี่ครับ ของลูกผสม ลูกมันครับ บีบมาสเตอร์ตัวแม่ครับ 27,000 คู่เดียวนี่กะ นี่ครับ เจ้าของงัวครับผม ลุงทองครับผม ลุงทอง พี่น้องสนใจโทรมาเด้อ ใส่เบอร์ไว้เถอะ
ไปเลย
มาต่อรองเอา ขอบคุณครับ มันๆ นะครับผม มา เจ้าหมูไปหมดแล้วครับตัวน้อยนี่เท่าไหร่ 67 6,700นะครับ 6,700 6,700ครับราคาห้องอยู่ เอามาต่อรองเอาตัวเดียวนี่เนาะไหนตัวเนี้ย กูไม่ลูกเท่าไหร่ก็27เกิงครับแม่เนาะ ลูกแม่นะครับผมนี่แม่ ลูกเดียวครับลูกแม่นะครับลูกแม่27เกิงครับเนี่ยเม็ด40ครับท้ายเม็ด40ขึ้น27เกิง27เกิง ครับผมนี่ชุดนี้ครับเจ้าของวัวของไอเพียนะครับผมพี่น้องสนใจก็โทรมาเนอะใส่เบอร์ไว้ให้ครับ ขอบคุณครับผมมันครับ
ครับ ลูกเดียว
บรรยากาศวันนี้มันจะห่างๆหน่อยนะครับผม ห่างๆหน่อยใกล้ใกล้สงกรานต์ใกล้ปีใหม่เมืองนะครับ
หัวนุ่มอยู่
บรรยากาศครับอันนี้เปิ้ลก็ต่อรองกันอยู่นะครับเป็นงัวปูนะครับอันนี้ ต่อรองกันอยู่นะครับบรรยากาศวันนี้มีขายไปห้องแล้วครับเพิ่งก็ขายไปนักแล้วก็มีครับ เข้าไปไหนครับมานี่ครับผม มานี่ครับผมคู่นี้ครับสาวครับผม บามันแดงครับ ขายเม็ด40คู่นี้เท่าไหร่ครับนี่
47,000
47ครับห้องอยู่พร้อมผสมเนาะครับ ลูกนี้ พร้อมผสมนะครับผม47ครับบามันแดงพร้อมผสม หัวสาวนะครับ สาวสาวสาว นี่ครับ นะครับ อ้วนดี47ห้องอยู่ตกตัว20,000ปลายครับ นี่ครับ น้องครับ ถ้าเป็นตัวแล้วครับตัวนั้นตัวไหน
เนี่ยราคาเดียว
ราคาเดียวกันเนี้ยเนาะแบ่งกันเอานะครับพี่น้องครับ แบ่งแยกกันเอานี่เจ้าของมาครับผมลุงมีครับผม พี่น้องสนใจโทรมาเนอะครับผมใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมันครับผม
นี่14กึ่ง
มาพอ คู่งัวน้อยคู่นี้ครับ บดน้อยนี่อันนี้14เกิง ราคาห้องอยู่นะครับบดน้อยนี่14เกิงอันนี้ตัวไหน 11,000ครับอันนี้11ครับ อันนี้11ครับผม นี่ครับ11ครับผมครับ14เกิงนี่เจ้าของงัวครับผม
ครับผม
ลุงยุทธครับพี่น้องสนใจก็โทรมาเนอะมาต่อรองเอาครับผมใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับมันมานะครับ
ครับผม
ครับเข้าไปครับบรรยากาศวันนี้ ไปฝั่งคุณครับ มานี่ครับผม สาวครับผม สาวโทนครับตัวเดียววันนี้ตัวใดครับไอ้25ครับราคาห้องอยู่ครับต่อรองได้ นี่ครับงัว25เป็นสายรอบนึงนะครับแต่ยังไม่ได้ใส่
ได้ใส่ครับ
ครับ
กำลังใส่ที่สอง
งัวกำลังสาวนะครับผม25นี่เจ้าของวัวครับผมไอ้มุ้ยเขาครับ
ครับ
สนใจก็ติดต่อมาครับผมมาต่อรองเอาครับขอบคุณครับมันๆครับไอ้ครับ อันนี้ก็แม่น อันนี้ลูกตัวนี้ ตัวนี้นะครับผม ลูกแม่นะครับ นี่ครับ ลูกมันมีแม่มันครับ กู้แรกนี้เท่าไหร่
สามตัวไม่ 33,000
สามตัวนี่เหรอ สามตัวนี่ครับ สามตัวแม่ลูกเนาะ สามตัวแม่ลูก เอา นี่ 33,000 ครับ ฮ้องอยู่ราคา นี่ สันเป็ด มันมีสามตัวนะครับ เนี่ย ลูกมันตัวน้อยนะครับผม ตัวนี้ด้วยครับ นี่ สามตัวแม่ลูก 33,000 ชุดแรกแล้ว ชุดต่อไป
คู่นั้น
กู้นี้เหรอ กู้นี้เท่าไหร่
คู่ตัวแม่ตัวคู่นั้น
คู่นี้ 15 นะครับ งัวแม่นี่ 18 นี่ครับ อันนี้ 18 อันนี้ 15 นี่ครับผม 15 งัว 15 นะครับ เป็นแม่นี่ 18 นะครับ นี่ อันนี้ 18 ครับ งัวแม่นี่นะครับ มีไหนแฮม เนี่ย ชุดนี้เนาะ อันนี้แม่นก่อ อันนี้ไม่ใช่
แม่น
อ๋อ แม่น อันนี้เท่าไหร่เนี่ย สาวเนี่ย
อันนี้ 15
อันนี้ 15 ตัวนี้หนังดีครับ หนาดี ชุดนี้นะครับ นี่ เจ้าของลุงสอนครับผม หมวกลายๆ นี่นะครับผม พี่น้องสนใจก็โทรมาครับ มาต่อรองเอาครับ ขอบคุณครับผม มันๆ ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
มาผ่อชุดนี้ครับ ตัวนี้นะ กู้ มันเป็นกู้กะ เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ 13 เกิ่ง
อันนี้ 13 เกิ่ง อันนี้ 16 ครับ อันนี้ 16 ครับผม สาวน้อยนะครับ ใหญ่อยู่ อันนี้ 13 เกิ่ง โอ้ งัว 13,000 ครับพี่น้องครับ โอ้ ถ้าเป็นแต่ก่อนนะมัน
20 ปลายแล้ว
20 ปลายนะครับ นี่ มันก็เป็นตาเลี้ยงครับ 13,000 นี้ เอ๊ะ เอา ตัวจะเอ๊ะครับ
500
13,500 13 เกิ่ง คู่แรกนะครับ คู่นี้นะครับ
คู่นี้ 40 ปลาย
คู่นี้ 40 ปลายครับ มันเป็น อ๋อ อันนี้ของป๋ารัฐนะครับ 40 ปลายครับ นี่เอาคู่นี้เอา เดี๋ยว คู่น้อยนี่ เออ นี่ อันนี้ นี่ อันเนี้ย ไอ้โทนครับผม ไอ้โทนครับผม พี่น้องเปิงใจครับ เบอร์โทรเบอร์เก่าเนาะ เบอร์เก่า เบอร์ทวนให้ผมก็มั้ง
098
098
698
698
4002
4002 ครับผม นี่กู้น้อยนี้นะครับผม 13 เกิ่งกับ 16 เกิ่ง สนใจก็โทรมาครับ ครับ ขอบคุณครับ มันๆ ครับ มาผ่อคู่นี้ครับ 40 เท่าไหร่ครับคู่นี้ 40 ปลาย
44 ครับ
44 นี่ครับผม สาวนะครับผม ตัวนี้
กู้แม่ลูกครับ
อันนั้น กู้แม่ลูก มันเป็นกู้แม่ลูกเหรอ
ครับ กู้แม่ลูกครับ
อ๋อ มันเป็นกู้แม่ลูกครับผม นี่ เอา แม่มันก็เนี่ย นี่นะครับผม ลูกมันก็ใหญ่แล้ว ฮ้องอยู่ 44 เกิ่ง
44
44 อ๋อ 44 ครับผม นี่ต่อได้ครับ
หลายคำ
44,000 ครับ นี่
โอเค
นี่ครับ เจ้าของวัว
ครับ
นี่เจ้าของวัวครับผม เนี่ย เบอร์โทรเบอร์เก่า
เบอร์เดิมครับ
เบอร์เก่าครับผมพี่น้องสนใจโทรมานะครับผมขอบคุณครับมันๆครับ
ครับ คู่เดียว
นี่ครับงอยปูนะครับพี่น้องสนใจก็โทรมาเนอะ นะครับผมไอ้ปูครับผม มาพอนะครับหัวปูนะครับ สูง1.50 เมตรนะครับ สูงใหญ่อยู่เท่าไหร่ก็29ครับราคาห้องอยู่29ต่อรองได้เนี่ยแม่นี้เหรอ อันนี้เหรอ
43
อันนี้43ครับผม43,000ครับแม่นี้เอา หัวอย่างนี้นะครับ มาพ่อตัวครับผมเปิงใจกันมาต่อรองเอาครับ43นี่ สูง1.50 เมตรปลายนะครับนี่ นี่ มันแม่เปียวนะครับ นี่ เจ้าของวัวนะครับผมลุงนบครับนี่เจ้าของวัวสนใจกันมาต่อรองเอาครับขอบคุณครับมันๆครับ นี่ นะครับ มันก่อนครับนี่ มันนู่นนี่
ลงแล้ว
นมลงแล้วนี่นมลงแล้ว8 เดือนปลายแล้วครับผมนี่แม่นี้สูงกับ1.40 เมตรปลายครับ ท้ายมันก็ได้ครับราคา
35,000ครับ
35,000มัน8 เดือนปลายแล้วครับพี่น้องครับจิมก็ย่อนแล้วครับ สาวท้องแรกครับ สาวท้องแรก35,000ผสมยังไว้
ผมมาน้อยแล้วครับ
สมบามันนะครับใส่ตัวนี้เนาะ ครับผมนี่ลุงยังก็
ลุงยา
ลุงดา
ลุงยา
ลุงยาลุงยาเบอร์โทรครับผม
081
081
367
367
6141
6141ครับลุงยาครับผมนี่เอา แม่กระทบสูงใหญ่ๆครับ ท้าย1.50 เมตรนะครับมาน8 เดือนปลายแล้วครับนมก็ลงนะครับจิมก็ย่อนแล้วครับ ซื้อไปก็รอกินน้องนะครับผมนี่ลุงยาครับขอบคุณครับมันมานะครับผม มาพอชุดนี้ครับ นี่กะ 1 2 3อ๋อ1นี่กะ นี่ครับสาวมุกมุกนี้เท่าไหร่12 12ครับมุกครับสาวมุกนี่12ครับผมนี่ อันนี้นะครับตัวแรกครับมาตัวนี้เหรอ
ตัวนี้23
ตัวนี้23ครับแม่เปียวครับ ต่อรองได้ครับผมแม่แดงเท่าไหร่
30ไป
30ไปมันก็
ได้เดือนไป
ได้เดือนไปอยู่เอานี่นะครับผม32ครับเอา แม่ใหญ่นะครับเอาพอเอาครับผม สูงใหญ่ครับ30ปลายครับ32นี่ครับ เนี่ย นี่ครับต่อรองได้ครับผมพี่น้องสนใจครับนี่ครับเจ้าของวัวครับผมไอ้แดงครับผม พี่น้องสนใจโทรมาเด้อครับผมต่อรองได้มาดูตัวเอาครับมาพอตัวเอาขอบคุณครับไอ้มันมานะครับผมใส่เบอร์ไว้ให้ครับ
ราคามันได้
ขยับมานี่ครับ เลือดร้อยครับผมเมืองร้อยนะครับ เท่าไหร่ครับ 6,500ครับสองตัวนี้แม่งครับ นี่ครับตัวแรกครับ 6,500อันนี้ก็แม่นครับประมาณสาวตัวนี้เท่าไหร่ครับ15เกิงนะครับ 15,500ครับต่อรองได้แต่อันนี้มันใช่เนาะ อันนี้มันใช่สองตัวเดียวครับผม สองตัวนี้นี่เจ้าของวัวครับผม
ครับเดี๋ยวสองตัวครับผม
การนี้เจ้าของวัวครับผมลุงยังครับ
ครับ ลุงคำครับ
ลุงคำเบอร์โทรทวนให้ผมกำ
086 198 1436ครับ
086-198-1436ครับคู่นี้นะครับ พี่น้องสนใจครับคู่อีกนะครับผมเพิ่งใจกับโทรมาเนอะมาต่อรองเอาครับผม หัวราคาหมื่นไปเนี่ยครับขอบคุณครับมันมานะครับผม
ครับมัน
นี่ เนี่ยกู้ไม่ลูกแหมกู้ครับนี่ครับเนี่ยเมืองเขานี่ครับกู้ไม่ลูกลูกแม่นะครับกู้นี้เท่าไหร่ครับ16เกิงกู้ไม่ลูกนะครับ กู้ไม่ลูกครับงัวหมื่นไปครับ 16,500เนี่ยครับเจ้าของงัวเปิ้ลนะครับนี่ครับผมลุงซิดเนาะ
ครับผม
เบอร์โทรครับ
086
086
195
195
6216ครับ
6216สนใจครับพี่น้อง สนใจก็โทรมาครับผมมาต่อรองเอามาพอตัวเอาครับ
นี่ละ
แม่มันจะเริ่มแจแล้วครับผมนี่ เอา
อันนี้แบบชอบอ่ะ
นี่ครับกำลังนะครับผมเอา นี่ครับเจ้าของโทรมาครับขอบคุณครับมันมาเนอครับผมนี่ บรรยากาศครับวันนี้ เนี่ยครับพี่น้องครับบรรยากาศวันนี้ครับผมก็จะมาขวายหน่อย 40,000ค่าตัวครับผม บามั่นหน้าตัวผู้ท้ายตัวเมียนะครับ <laughs> มันเป็นงัวแม่นะครับพี่น้องครับเนี่ย แดงใหญ่ครับผม กระทบ ใหญ่ครับแดงใหญ่ครับ40,000ครับ มันก็ไอ้
มานะครับ
ประมาณเนาะ
แต่มันเคยไม่ลูกมา
มันเคยมีลูกมาแล้วนะครับ40,000ครับ ว่าหน้ายังงัวปู้นี่ครับแต่มันเป็นตัวแม่นะครับ นอกก็ยังงัวปู้นี่40,000ครับผม ตัวเดียวนี่เนาะ ตัวเดียวนี่นี่เจ้าของอ๋อนี่กะ
ไม่สองตัว
งัวน้อยสองตัวครับคู่นี้ตัวไหน
ตัวนี้หมื่นปลาย
หมื่นปลายครับนี่ นี่ครับคู่นี้หมื่นปลายครับ นี่ ชุดนี้3ตัวนะครับผมครับตัวใหญ่วุฒ นี่ครับของอาล่าครับพี่น้องสนใจโทรมาครับจำรูนฟาร์ม
13,500
13,500ครับคู่น้อยจำรูนฟาร์มนะครับเดี๋ยวใส่เบอร์ไปเถอะขอบคุณครับไอ้มันครับ
ครับผม
ครับ เอามานี่กู้ไม่ลูกครับ ลูกแม่ครับโอ้ลูกมันเหมาะครับ ลูกเหมาะขนาดครับพี่น้องครับ ครับ ท้ายนะครับโอ้ลูกเหมาะครับ เนี่ยท้ายหลังตึ้มบึ้นนะครับนะ หลังแตกแล้วครับ ตัวแม่นะครับ นะ เนี่ย ตั้งจะเกาะ โอ้ ลูกเหมาะครับ จ่ายลูกงาม จ่ายลูกงามขนาด แม่นี้ แม่มด ลูกมันเหมาะนะครับ ลูกมันตัวใด พ่อมันตัวใดนะ พ่อมันตัวใด
เอาผสมนะ มันนั้น
ผสมตัวนี่เนาะ
ลืม สมหลอดนะ
อ๋อ สมหลอด แต่มันลืม โอ้ พ่องามนะครับ ลูกงามขนาด จ่ายลูกดีขนาดครับ
นี่สมหลอดนะ
ยาวจัดลาด หลังแตกขึ้นบึ้นเลยครับ น้ำนมแม่ดี
แม่ดีเนาะ
แม่ก็สดครับ แม่ลูกแรกครับ เท่าไหร่ครับคู่นี้
ฮ้อง 42,000
42 ครับ ฮ้องอยู่ ราคาต่อรองได้ครับ แม่ก็สดนะครับ แม่ลูกแรก น้ำนมดี น้ำนมดีครับ ลูกก็งามครับ ยาวจัดลาดครับ หลังแตกขึ้นบึ้นครับผม พอนะครับ หลังหนาขึ้นบึ้นครับเนี่ย ได้กี่วันเนี่ย ได้เดือนหรือยังเนี่ย สักเดือนนี่เนาะ เดือนพอดีนะครับ โอ้ ลูกมันเหมาะขนาดครับเนี่ย เนี่ยครับ งัวน้ำนมดี จ่ายลูกงาม มันจะเป็นลักษณะนี้ครับ ฮะ 42 ต่อรองได้ นี่เจ้าของงัวครับ ปาลันครับ ของดีครับ นี่ของดี ของดี
แน่นอน
พี่น้องสนใจก็โทรมาเนี่ย มาต่อรองเอา ขอบคุณครับ มันมานะครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศครับผม นี่ ห่างๆ หน่อยนะครับ แต่ก็ได้ซื้อได้ขายกันอยู่ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามอย่างเก่าครับพี่น้องครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะวิ่งทำงานครับ สายดอยหล่อจอมทองฮอดนะครับ วันนี้ผมจะขึ้นไปตอนขวายๆ ครับ พี่น้องสนใจจะตรวจท้องหรือว่าจะตรวจระบบสืบพันธุ์เองได้ก็ติดต่อได้ครับผม ทักหาผมได้นะครับผม แล้ววันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ